หายไปหมดงงมาก หงุดหงิดอยู่เหมือนกัน โอเค เมื่อกี้ลงตาไปแล้วนะคะ ตรงนี้ อย่างนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้ตาของเราเนี่ย prop ขึ้นมานะคะ ด้วย shimmer ที่สีอ่อนนะ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้จาก palette นี้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ของ Shade Two นะคะ เป็นตัว Flooring in Fall นะคะ ตัวนี้มี 9 สี อ้าวร่วง โดยสีเขาจะมีความแบบส้มๆ แบบว่า มีความแบบเขาเรียกว่าอะไร autumn เนาะ ก็เดี๋ยวใช้สี Camping นะคะ สีนี้มันจะแบบว่ามีความ shimmer ที่แบบขาวๆเนาะ มา prop ที่กลางปากตา ให้มันแค่ prop ขึ้นมา เห็นไหม ตาก็จะแบบ shimmer ที่ฉ่ำมาก แล้วเดี๋ยวเราเอาแปรงเมื่อกี้ที่เราคัดเบ้าไปนะคะ มาสะกิดหน่อย อันนี้ไม่ได้แต้มอะไรเพิ่มเลยนะ เดี๋ยวขอเช็ด โอ้ my god นะคะ ความพีนาศ เพียงเพราะโทรศัพท์เข้าเท่านั้น งงไปหมด โอเค ใช้ palette อันนี้ยังอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นความม่วงส้มม่วงส้มเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ สีส้มๆตัวนี้นะคะ ส้มๆกับชมพูตัวนี้ผสมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทาใต้ตา ให้มันค่อนข้างที่จะ transition เชื่อมกับตรงแก้มหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตาวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะหัวตาก็จะใช้เป็นสีที่ชื่อว่า เมเปิลนะคะ สีนี้มันจะเป็นแบบว่าชมพูโอรสโอรสหน่อย ประมาณนี้ สีสวยมากทุกคน จะตาย สีแบบจะตาย เดี๋ยวเราจะใช้แปรงเล็กๆนะคะ มาเก็บรายละเอียดเนาะ นะ ลากตั้งแต่ช่วงหัวตามาแบบว่ากลางตาเลยเนาะ ให้แบบว่าเปิดไฟให้แบบว่าดวงตาหน่อย ประมาณนี้นะคะ เปิดไฟให้ดวงตาแบบไม่ไหว นี่ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนอายไลเนอร์กันนะ อายไลเนอร์ใช้เป็นสีดำเลย ใช้เป็นของอาริยานะคะ โอ้หมุนไม่ขึ้น เดี๋ยวใช้เป็นสีน้ำตาลก็ได้ หมุนไม่ขึ้นสีดำ ดีมากๆ ดีที่สุดในโลก นี่นะคะ เขียน นี่นะคะ แล้วก็ข้างล่างนิดนึง เราจะเน้นแค่ช่วงแบบว่าหางตาให้มันแบบว่าคม มีความแบบคมๆเนาะ ต่อมา ก็จะเป็น ปัดมาสคาร่านะคะ โอ้ย ก้มเยอะก็ไม่ได้ติดพุง เดี๋ยวดัดขนตาก่อนนะคะ ใช้เป็นของโมจิ โอ้ตาย โอ้โห น้ำตาไหลอะไรขนาดนี้ เมื่อกี้มันเคืองๆนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวล็อกขนตาค่ะ นี่เป็นของ Intudy เนาะ Doctor Mascara Fixer นะคะ ตัวนี้ดีที่สุดในโลกค่ะ ที่ขนตาฟี่ขนตา แบบตกหลังจากที่ดัดตลอดนะ ตัวนี้แบบ the best บอกเลย เพราะนอกจากที่น่าจะเอามา fix ตัวขนตานะคะ จะเอามา fix ขนคิ้วด้วยเช่นกัน เพราะมันจะแบบว่า ตั้งไม่ไหว มันจะมีความแบบว่าละมุนละมุน แล้วเดี๋ยวก็เราจะใช้ตัว Kiss Me Heroin Made นะคะ ตัวนี้ Move On ไม่ได้จริงคือดีที่สุดในโลก ความยาวเนาะ อ่ะ ดู ข้างที่ปัดกับข้างที่ไม่ปัดก็คือ งง ขนตาเสกได้ทุกคน ไม่ ปังมากแล้วก็ ขนตาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนแรกว่าจะใช้นี่ด้วย ไม่ใช้แหละ Lily by Red แต่แบบว่า มันโอเคแล้ว ตรงเรื่อยๆเราก็เอาพวก cotton bud มาเก็บงานนะฮะ เสร็จแล้วนะคะดวงตาของเรา ก็จะมีความแบบว่าหวานๆฉ่ำๆนะคะ มันคือแต่งหน้าละมุนมาก ต่อมา blush on เริ่มแล้วงานแบบว่าจะ finish ผิวแล้ว blush on วันนี้จะใช้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะ นั่นก็คือ blush on ของ Dolce & Gabbana นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 200 นะคะ Provocative นะคะ ตัวนี้ดีมาก สีคือแบบสีดีมากๆ เห็นไหม ปัดให้ดูก่อนหน้าแก้ม มันจะมีความแบบว่าชมพูที่แบบ ใสมากทุกคน ดู ยิ่งปัดก็คือแบบว่ายิ่งเด็ก แก้ม Oh my god แก้มแดงไป แก้มแดงไป หนักมือไปหน่อย I'm so sorry guys เดี๋ยวเราเอาแป้งผสมรองพื้น มาปัดทับอีกที ไม่เอา เอาแป้ง translucent ดีกว่า อันนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ เดี๋ยวมาปัดทับหน้าแก้มนิดนึงนะ เพราะว่า เขาหนักมือไปจริงๆ เบรกหน่อย อ่ะ โอเค ต่อมา contour วันนี้ อ๋อ ใช้เป็นตัวนี้ อ๋อ เปิดไม่ได้ ใช้เป็น Benefit นะคะ Cheek Palette นะ เดี๋ยวเราจะปัดไปทั่วๆ แล้วใช้สี Hoola นะคะ วันนี้เราจะแบบว่า ไม่มา contour อะไรเป็นซี่แล้ว เราจะ contour แบบว่ารวมๆไปเลย ซึ่งมันจะมีความเป็นธรรมชาติมาก แบบปัดมาแบบว่า ปัดมาเลยอ่ะ เข้ามาเลย ก็จะมีความแบบเงาธรรมชาติมากกว่า วันนี้นิดนึง อ่ะ แล้วก็ ส่วนดั้งเราก็ใช้ palette เหมือนกันแต่ใช้เป็น Hoola Lite นะคะ แล้วเราจะไม่ได้แบบว่า light เป็นแฉก เราจะ light แบบว่าใช้แป้งใหญ่ๆอย่างเงี้ย หวานใช่ไหมคุณแม่ นี่ ฟึบมาเลย เป็นอะไรใหญ่ๆไปเลย เพราะมันจะมีความธรรมชาติแล้วมันจะมีความกระจายสี เห็นไหม แล้วคือสีตัว Hoola Lite มันก็แบบว่าไม่ได้จะเข้มมากไง มามีดั้งแหละแล้วคราวนี้มันก็จะแบบว่ามีความธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าเอาแปรงเล็กๆมาเก็บ detail ให้มันแบบว่าดั้งมันแหลม ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคที่เพิ่งคิดค้นเอง เมื่อไม่นานมานี้แล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติดี ส่วนความจะไม่ธรรมชาติก็อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Sleek ตัวนี้เนาะนิดนึง ความสกปรก เราจะใช้เป็นตัวครีมตัวนี้ เดี๋ยวน่าจะมาแต้มตรงจมูกก่อนนะคะ มันต้องแบบ warm เขาหน่อย ให้ดูสี ทุกคนอย่าตกใจ ทุกคนอย่ากรีดร้อง กรีดออกมา <laughs> กรีดออกมาพี่สาว เดี๋ยวเราจะปลายจมูกก่อนนะคะ โอ้โห ไม่ไหว ประมาณนี้ แล้วก็ตรงสัน เห็นไหมนี่ เราจะเน้นแบบตรงจมูกแล้วก็แบบว่าพวกกระจับปากเท่านั้นหน้าเราก็จะดูแบบว่าตะมุตะมิขึ้นมาประมาณ1 step นะคะ แล้วก็ส่วนตรงอื่นเนี่ยเดี๋ยวน่าจะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ โอ้ยชนจัง ก็ใช้เป็นสีแบบว่าขาวๆอันนี้นะคะ อมขาวๆ ขาวอมเหลืองแล้วก็ส้มๆทั้งสองอันนี้ผสมสีกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทาตรงช่วงหน้าแก้ม มันจะตกใจนิดนึงนะ ไฮไลท์ของ Sleek อะประมาณนี้ คือที่ตอนแรกที่บอก แต่ไปกินข้าวแม่ ตอนแรกที่บอกว่าวันนี้งานผิวจะไม่ลงเยอะ เพราะว่ามันจะมาเยอะในแบบว่าขั้นตอนพวกไฮไลท์พวก blush อะไรพวกนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่าลด detail ความแบบความ layer ชั้นไปได้นะ เพราะว่าถ้าแบบผิวลงสบายๆแล้วเราแบบมาเน้นพวกงานสีที่แบบว่าให้กลบพวกรอยสิวรอยดำรอยแดงมันจะดูมีความธรรมชาติมากกว่าที่แบบว่าผิวของเราแบบมันจะไม่เหลือ detail ผิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะ work กว่าถ้าใช้เทคนิคนี้นะคะ ถ้าใครแบบชอบแบบสายธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็เดี๋ยวปากนะคะ ใสๆแล้วกัน ใสๆ ไม่เคยใสเลย แป๊บหนึ่งนะหาสีก่อน โอเค สองสีนี้แล้วกัน เดี๋ยว base นะคะ จะใช้เป็น Lily by Red นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า 05 นะ เป็นภาษาเกาหลีอ่านไม่ออก ทาไปก่อน แล้วเราใช้แปรงนะคะ blend นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็สีแบบพื้นๆนะคะ ต่อมา เดี๋ยวสีข้างในนะคะ ใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Cranberry นะคะ เป็นรุ่น Lips อะไรเนี่ยสักอย่าง อ่ะ สี Cranberry สีมันก็จะมีความแบบว่า แดงๆตุ่นๆนะคะ ก็คือใช้จนแบบตรงนี้ป้ายแหลมแล้ว ดีมากๆ เห็นไหม เบนให้เขาให้เข้ากัน แล้วด้วยความที่เขาจะไม่ได้ติดทนเท่าไหร่เราก็ใช้แป้งนะคะ ทุบเอาไปอีกทีแล้วเดี๋ยวเราจะลงอีกชั้นหนึ่ง ก็ใช้เป็นแป้งของ Happy Sunday นี่แหละ ทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใช้ Lily by Red ลงก่อน แล้วก็ของ Bobbi Brown นะคะ ประมาณนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวขอ ไฮไลท์อีกนิดนึง ตรงกระจับปากมันหายไปนะคะ ก็ใช้ตัว ครีมมันเดิมมาแหละ ตอนนี้ให้ปากเราดูแบบว่ามีจมูกจะมีขึ้นมา ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะโอ้ setting spray นะคะเหมือนเดิม ปิดตาไว้ ผิวโดยรวมของเรา ร้องเก่งมากน้องไก่ เสร็จแล้ว เปิดผม ผมก็ยังไม่ได้ทำ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเมคอัพวันนี้ ผมก็คือชมพูมาก ชมพูไม่ไหว อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีน่าจะสัปดาห์หน้านะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็ได้เป็นลุคประมาณนี้ลุคไปเดทนะคะ หวานๆใสๆหวานไม่ไหวเนาะหวานแบบขอตัดขาดีกว่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปเลย บ๊ายบาย